เอาละค่ะสำหรับใครที่ได้รุ่นนี้ไปแล้วนะคะ ให้เรานะคะมาลองเรียนรู้นะคะ วิธีการเล่นรุ่นนี้ด้วยกันดีกว่า รุ่นนี้เล่นไม่ยากนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ใครที่ได้รุ่นนี้ไปมาดูวิธีการใส่สายกันก่อนนะคะ อย่างแรกนะคะที่เราจะแนะนำก็คือให้ทุกคนนะคะ ดูสลักตรงด้านหลังเครื่องแบบนี้นะคะ เวลาถอดสายนะคะ ให้ดันออกแบบนี้นะคะแล้วก็กดออกเลยนะคะ ก็ใส่แบบนี้นะคะ ถอดแบบนี้ เวลาใส่นะคะ แนะนำให้เรานะคะ เอาด้านที่อยู่คนละด้านกับตัวสลักตรงนี้นะคะ เข้าก่อนนะคะ ไฟตรงนี้ที่กระพริบไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นเซ็นเซอร์ของการวัดชีพจรต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดออกกำลังกายหรือว่าโหมดวัด เรื่องของการเต้นของหัวใจนะคะ หรือความดันนะคะหลังจากนั้นนี่นะคะ เดี๋ยวดูไปด้วยกันนะคะ ใส่เข้าไปด้านหนึ่งแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็เสียบเข้าไปให้ตรงรูก่อนนะคะ นี่เข้าแล้วก็จะดังกรึกนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งไม่ต้องไปร้านนาฬิกานะคะ ใส่สายเองได้ง่ายมากๆนะคะ แล้วใครที่อยากเปลี่ยนสายนะคะ ก็ทำแบบเดียวกัน เพราะว่าทุกอันเนี่ยเขาก็จะให้สลักมานะคะ แบบนี้หมดเลยนะคะ ของใครที่สลักนะคะหายก็ติดต่อทางร้านได้นะคะ แต่ว่าส่วนมากก็จะติดมากับในตัวสายแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ทีนี้ก่อนอื่นเลยสำหรับคนที่ยังไม่ได้มีแบตในนาฬิกานะคะ ให้เราทำการชาร์จแบตก่อนนะคะทุกคน โดยการที่นะคะหันหลังเครื่องนะคะแล้วก็หยิบสายชาร์จขึ้นมานะคะวางไปกับตัวแม่เหล็กข้างหลังแบบนี้เลยนะคะ ให้ตรงนะคะของใครที่แบบวางด้านนี้มันก็จะไม่ดูดนะคะ ไม่ต้องตกใจก็แค่สลับด้าน แล้วก็วางธรรมดา อย่าเพิ่งเล่นใด ๆ เอาอันนี้นะคะไปชาร์จกับหัวอะแดปเตอร์นะคะ ทั่วไปที่ต่ำกว่า 1.5 แอมป์เท่านั้น ต่ำกว่า 1.5 แอมป์หรือ 1.5 แอมป์เท่านั้น เพราะอะไร เพราะว่าจะทำให้เรานะคะไม่สูญเสียการทำให้แบตเตอรี่เสื่อม เพราะว่าถ้ามากกว่านั้นไฟมันจะเข้าแรงเกินไปนะคะ หรือ power bank ทั่วไปก็ได้ ทีนี้นะคะ เครื่องเนี่ยเดิมทีมันก็จะปิดเครื่องอยู่นะคะ ปุ่มด้านบนนะคะ ตรงนี้คือปุ่มเปิดกับปิดนะคะ ให้เรากดค้างแบบนี้เพื่อเปิดหรือเพื่อปิดได้เลยนะคะ เดี๋ยวลองดูทำให้ดูนะคะ แล้วก็กดตัวถูกก็คือปิดแบบนี้นะคะ goodbye แล้วก็ทำการเปิดเครื่องเหมือนเดิมนะคะ ก็คือให้เรากดปุ่มด้านบนแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเครื่องก็จะเปิดอัตโนมัติ แต่ถ้าเวลายังไม่ตรงเราต้องมาทำการเชื่อมแอปพลิเคชันกันค่ะ หน้าจอแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าการเปิดแบบหน้าจอขึ้นตลอดเวลาเราสามารถตั้งค่าได้นะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้ทุกคนนะคะ ลองมาเรียนรู้กันก่อนนะคะ ว่ารุ่นนี้เนี่ยเข้าเมนูยังไงนะคะแล้วก็กดโทรเข้าโทรออกแบบไหน นะคะ หน้านี้นะคะก็คือจะเป็นหน้าพักหน้าจอเราจะกดอะไรไม่ค่อยได้ ให้เรากดปุ่ม Home ตรงด้านบนตัวนี้นะคะ เพื่อเข้าสู่เมนูแล้วก็เลื่อนไปทางขวาแบบนี้ ก็จะเจอกับเมนูต่างๆสำหรับของใครที่เป็นภาษาอังกฤษอยู่นะคะ ให้เรานะคะเลื่อนไปนะคะหานะคะรูปที่มันเป็นเรื่องของ การตั้งค่า ก็จะอยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะ ข้างล่างนี้นะคะ การตั้งค่าแล้วก็เข้าไปที่รูปตัว A นะคะ ตัว A สีเขียว แล้วก็กดหาภาษาไทยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เลือกภาษาไทยแล้วกดเลื่อนออกได้เลย ตัวนี้ล่างสุดนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของระบบว่าของเรารุ่นไหนเครื่องเนี่ยเป็นเฟิร์มแวร์เวอร์ชันเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีเขียนว่า MK30 อยู่ ตั้งค่าใหม่นะคะ ก็คือการ restart หรือจะปิดเครื่องตรงนี้ก็ได้นะคะ หลังจากนั้น ให้เราเลื่อนดูค่ะว่ามันมีเมนูอะไรบ้างหน้าที่เราสามารถกดได้นะคะ เช่น การแสดงผลตลอดเวลาก็คือการเปิดภาพพักหน้าจอนั่นเองนะคะ แล้วก็จะเป็นการตั้งค่าหน้าจอเปลี่ยนหน้าจอได้นะคะ ในเครื่องจะให้มาแค่ 4 แบบ แต่ในแอปมีอีกเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากเล่นนะคะ ให้เข้าแอปนะคะ ก็จะสามารถใช้งานอะไรได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตั้งค่าในแอปได้เลยนะคะ ส่วนเรื่องอื่นๆก็ให้เรานะคะลองดูนะคะว่าเราเนี่ยอยากปิดเปิดตัวไหนยังไงบ้างนะคะ แรงสั่นสะเทือนนะคะ ก็สามารถตั้งค่าได้นะคะ ว่าเอาแบบอ่อนหรือเอาแบบแรงๆนะคะ ก็จะแรงได้เท่าที่ที่เขาแรงได้นะคะ แล้วก็จะเป็นเรื่องของการตั้งค่าคีย์ลัดต่างๆนะคะ โหมดนอนหลับห้ามรบกวนนะคะ ก็มาเปิดตัวนี้เวลาที่เราจะวัดการนอนหลับนะคะ รูปพระจันทร์นะคะ ข้อความสว่างก็คือสมมุติว่ามีข้อความเข้ามา แล้วเราก็ต้องการเปิดข้อความให้มันขึ้นมาแล้วอ่านได้เลย ก็มากดตรงนี้เลยนะคะ ข้อความหน้าจอสว่างนะคะ ก็ให้ลองเล่นดูทุกเมนูนะคะ แล้วก็เรื่องของการคุมเพลงนะคะ ก็ให้เราเปิดเอาไว้ตลอดนะคะ หรือจะเป็นเรื่องของ อย่างการวัดการเต้นหัวใจ การวัดความดัน ให้เราลองเข้าไปดูนะคะ ว่าเวลาเขาวัดเนี่ยเขาจะวัดยังไง อย่างอันนี้ความดันเขาก็จะบอกว่าให้เราใส่ก่อนนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาเล่นในแอปกันเลยดีกว่าค่ะ พวกนี้นะคะ สภาพอากาศใดๆอะไรยังไง เวลาจะไม่ตรงนะคะ แล้วก็สภาพอากาศจะไม่ขึ้น ถ้าเรายังไม่ได้โหลดแอปพลิเคชันเชื่อมต่อ เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการดาวน์โหลดกันค่ะ นี่ค่ะ ใครที่ใช้ Android หรือว่า iOS นะคะ ให้เรานะคะเข้าไปที่แอปพลิเคชันนี้เลยนะคะ พิมพ์ตามได้เลยค่ะ Q Watch Pro แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นทำการดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ กดเปิดขึ้นมา เขาให้เรากดอะไรเราก็คือกดตกลงได้หมดเลยนะคะ กดเปิดกดตกลงได้หมดเลย แล้วหลังจากนั้นให้เราเปิดบลูทูธที่มือถือของเราก่อนนะคะ เข้าไปเปิดบลูทูธนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เราเข้ามาสู่แอปพลิเคชันนะคะ อนุญาตทั้งหมดเลยนะคะ ใครที่ใช้ iPhone นะคะ เราสามารถเชื่อม QWatch Pro แอปนี้กับApple Health ได้ เราก็สามารถเปิดใช้ทั้งหมดด้วยกันได้เลยนะคะ แล้วก็กดอนุญาตนะคะ อ่ะทีนี้เราจะมาเชื่อมต่อตัวนาฬิกาเข้ากับตัวแอปแล้วนะคะ แล้วก็ให้เราเข้าไปที่ด้านล่างตัวนี้ค่ะคำว่าอุปกรณ์นะคะ หลังจากนั้นมาเราก็จะเห็นข้างบนนะคะ มีคำว่าเพิ่มอยู่ เราก็กดคำว่าเพิ่มอุปกรณ์ได้เลย แล้วก็จะมีชื่อนาฬิกาของเราขึ้นนะคะ เราก็แค่ทำการกดเลือกนะคะ ชื่อนาฬิกาตัวที่เราใช้งานเนี่ยแหละค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นให้เราจับคู่กันแบบนี้ไม่ยากนะคะ ใครที่เจอไม่เจอนะคะ ลองปิดเปิดบลูทูธใหม่นะคะ แล้วก็ให้เราไปที่ตั้งค่า เขาบอกให้เราไปที่ตั้งค่าก่อนนะคะ โอเค QWatch Pro เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้น เดี๋ยวลองดูค่ะว่าในบลูทูธของเราเนี่ยทำการเชื่อมต่อแล้วหรือยัง นะคะ ชื่อ MK30 นะคะ ตัวนี้ MK30 นะคะ ส่วนการเชื่อมต่อโทรศัพท์นะคะ จะชื่อว่า MK30BT จะเป็นคนละตัวกับการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันนะคะ ใครที่กำลังงงอยู่ว่า เอ๊ะทำไมมันขึ้น 2 ตัวในบลูทูธไม่ต้องงงนะคะ เพราะว่าตัวโทรเนี่ยก็จะเชื่อม 1 ตัว ตัวแอปพลิเคชันก็จะเชื่อม 1 ตัวนะคะ อันนี้ชื่อเยอะนิดนึงเพราะว่ามีหลายเครื่องนะคะ อย่างตัวนี้นะคะก็จะเป็นการเชื่อมต่อเรื่องเกี่ยวกับแอปพลิเคชันนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เปิดพวกแจ้งเตือนระบบให้เข้าไปเปิดด้วยนะคะ สมมติ LINE ไม่ขึ้น Facebook ไม่ขึ้น หรือข้อความไม่เข้าทำไมคะ ให้เราเปิดตัวนี้ก่อนนะคะเนี่ยค่ะ เปิดแล้วก็ปิดแบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการรี แล้วเดี๋ยวเราจะสังเกตว่าพอเราเชื่อมแอปนะคะ จะค่อยๆมีข้อความนะคะขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวรอมีคนไลน์เข้ามาก่อนนะคะอ่ะหลังจากนั้นนะคะก็ให้เรานะคะดูนะคะว่าเราจะเชื่อมอะไรได้บ้างผ่านแอปพลิเคชัน เมื่อกี้เรามีการวัดแอปพลิเคชันวัดการเต้นของหัวใจในนาฬิกาไปเห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นอัตโนมัติเลยค่ะว่าเนี่ยค่ะเราวัดไปตอนกี่โมงนะคะ แล้วมันก็จะมีบอกหมดเลยค่ะว่าของเราเนี่ยอยู่ใน rate ไหนนะคะ ตลอดทั้งวันมันก็จะสรุปให้เรานะคะ เช่นอย่างอันเนี้ยค่ะเห็นไหมคะ จะมีการบอกหมดเลยนะคะ ว่าเราเนี่ยวัดไปตอนกี่โมงบ้างนี่1 2 3 4โอ้โหทั้งวันนี้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูต่อเสร็จปุ๊บนะคะ ใครที่ต้องการ เชื่อมเรื่องของ นี่ค่ะ หน้าปัดนาฬิกา อยากได้หน้าปัดอื่นนอกจากในเครื่องมีไหมโหมีเยอะมากค่ะ ให้เข้าไปที่ตลาดโทรศัพท์หรือว่าหน้าปัดนะคะ อันบนสุด แล้วเราก็ทำการกดเลือก เช่น สมมติเอาเราเลือกเอาเป็น รูปซันตาคลอสอันนี้ละกัน แต่ว่ามันบอกว่าไฟล์โทรศัพท์เต็มตรงนี้นะคะ ไม่ยากให้เรานะคะ ลบตัวข้างบนก่อนนะคะ ที่เป็นอย่างเงี้ยค่ะ กากบาท เพราะมันมี fix ไว้แค่ 4 หน้าจอเท่านั้นนะคะ เราก็แค่ทำการปิดลบอันใดหนึ่งก่อน แล้วเราก็ค่อยมาเลือกอันใหม่เพิ่มเข้าไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วมันก็จะค่อยๆทำการโหลดนะคะ ลงนาฬิกาของเรานี่ค่ะ คือเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะคะ ในการใช้ถ้าเกิดเรานะคะ ดูคลิปนี้จบรับรองว่ายังไงเราใช้ได้เป็นแน่นอน แต่ถ้าเราดูข้ามๆไปแล้วอาจจะงงว่าจะทำยังไงจะเปลี่ยนยังไง ให้ดูให้จบก่อนนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าซานตาคลอสแบบนี้เลยนี่ค่ะ โอ้โห ชัดมากบอกเลยนะคะ หน้าจอ AMOLED นี่คือดีมากนะคะ ชัดมากๆ นี่ค่ะ มีเวลามีอะไรบอกเต็มที่ แล้วถ้าสมมุติเราเบื่อล่ะ เราอยากเอารูปตัวเองขึ้นจอบ้างออกมาค่ะ แล้วก็เข้าไปคำว่า wallpaper นะคะ หลังจากนั้นกดไปที่กล้องตรงนี้เลยค่ะ กดไปที่กล้องนะคะ แล้วก็กดไปที่อัลบั้มรูปค่ะ เลือกรูปเราเลยค่ะ หรือเราอยากถ่ายรูปก็ได้นะคะ สมมุติเราเลือกในอัลบั้มละกัน กดเป็นรูปนี้ละกัน รูปนี้นะคะสมมติเราเลือกรูปนี้นะคะ ใช้รูปตัวเองขึ้นจอ และไม่พอเราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าบนหน้าจอเนี่ยเราอยากให้แสดงสภาพอากาศการเต้นหัวใจหรือแคลอรี่ เอาเป็นแคลอรี่ที่เราเผาผลาญนะตอนนั้นละกันนะคะ หรือจะเป็นตัวอักษรนะคะของนี่ค่ะนี่นะคะ ตัวรูปนาฬิกาเอาสีรูปเข้มหรืออ่อนหรือมืดเลือกได้หมดเลยค่ะทุกคนนะคะ หลังจากนั้นกดบันทึกเลยค่ะ พอกดบันทึกเรียบร้อยมันก็จะเป็นการดาวน์โหลดรูปตัวเองขึ้นจอได้แบบนี้ ง่ายมากใครที่ชอบใคร รูปลูก รูปสามี รูปแฟน รูปคนที่เราแอบปลื้มนี่ค่ะ เอาไว้เป็นกำลังใจเวลาที่เรายกมือขึ้นเวลาดูนาฬิกาได้เลย หรือรูปตัวเองก็ได้ค่ะ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชาย โอ้โห ได้แล้วนะคะหนึ่งรูป สวยมากนะคะ ไม่มีใครเหมือน เพราะว่ารูปนี้จะไม่เหมือนใคร ต่อมานะคะ เรามาดูการแจ้งเตือนตรงนี้นะคะ ใครที่ข้อความไม่ขึ้นไม่เข้า อย่าลืมนะคะ กดเปิดแล้วก็กด ปิดเปิดอย่างนี้ตลอดนะคะ มันก็จะมีแอปต่างๆ ที่เราต้องการให้เตือนนะคะ เข้ามาแล้วก็กดบันทึกด้านบนด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของการเตือนนะเตือนหนังนานเตือนดื่มนะ หรือจะเป็นเตือนให้ปลุกบางคนใช้โทรศัพท์ปลุกไม่พอต้องใส่แล้วต้องให้สั่นถึงจะปลุกแล้วก็ปลุกได้ทั้งสองอย่างเลยทั้งโทรศัพท์แล้วก็ทั้งนาฬิกาก็ใช้ไปได้เลย อีกอันนึงก็จะเป็นการเพิ่มผู้ติดต่อด่วนก็คือใครที่ชอบโทรหาเราบ่อยๆ เราก็เซฟเอาไว้เลยค่ะในโทรศัพท์ว่าเวลาคนนี้โทรมานะคะ ก็จะให้ขึ้นชื่อนะคะในโทรศัพท์ของเรานะคะ เราก็กดเพิ่มเข้าไป อย่างน้อยๆ เวลาที่เรารีบมากๆนะคะ โทรศัพท์อยู่อีกที่หนึ่งชาร์จแบตอยู่ แต่ว่านาฬิกาใส่อยู่ เราก็กดโทรจากนาฬิกาได้เลยง่ายมากนะคะ หลังจากนั้นนะคะ อ่ะเราก็กดเลือกไปแล้วใช่ไหมคะ1อันแล้วก็กดออกอ่ะเลือกได้ทั้งหมดน่าจะเป็นประมาณหลายชื่ออยู่ค่ะเดี๋ยวลองเพิ่มกันดูนะคะหลังจากนั้นนะคะก็ให้เรามาดูนะคะต่อมาเรื่องสภาพอากาศใช้หน่วยแบบไหนองศาฟาเรนไฮต์หรือว่าองศาเซลเซียสนะคะรายชั่วโมงจะให้เป็น12ชั่วโมงชอบดูแบบนี้หรือเป็น24ชั่วโมงดีก็แล้วแต่เราถนัดนะคะแล้วก็แล้วแต่ว่าเราจะมาตั้งค่าในนี้ก็ได้คืออันนี้ดูหน้าจอตรงเวลาน่าจะเป็น ไฟที่ขึ้นมาค่ะเราอยากให้ไฟมันขึ้นมากี่วิอะไรแบบนี้ก็ตั้งในนี้ได้หมดเลยส่วนอันนี้ค่ะจะเป็นเรื่องของ พวกเกี่ยวกับ เนี่ยค่ะการตั้งเป้าหมายส่วนตัวนะคะหรือจะเป็นพวกเกี่ยวกับคำถามพบบ่อยอันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะคะต่อมาจะเป็น GPS ในการออกกำลังกายนะคะเราก็กดเล่นตรงนี้ได้นะคะเผื่อว่าบางทีเนี่ยเรากำลังจะออกไปวิ่งนะคะแล้วเราก็จะจับ นะคะ GPS นะคะเนี่ยค่ะมันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะแล้วเราก็ออกกำลังกายนะคะแล้วมันก็จะจับอัตโนมัติเลยนะคะอันนี้ก็แล้วแต่คนนะคะว่าถนัดในการใช้งานออกกำลังกายบ่อยมากน้อยแค่ไหนนะคะแต่ส่วนตัวก็มีบ้างนะคะก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะคะต้องยอมรับตรงๆส่วนมากก็แค่วัดแคลวัดระยะทางเวลาที่เราวิ่งก็ใส่นาฬิกาทั่วไปตรงนี้ส่วนมากก็เอาไว้สำหรับคนที่ชอบวิ่งจริงๆนะคะอ่ะต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องของการนี่ค่ะดู กีฬานะคะนี่ค่ะเดี๋ยวเราเพิ่มประจำเดือนเข้าไปนะคะ ออกซิเจนในเลือดอะไรแบบเนี้ยให้มันโชว์นะคะแล้วก็ ลองเพิ่มไปมันก็จะมีตรงนี้ค่ะขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคนไม่ยากนะคะนี่ค่ะเมื่อกี้เราวัดความดันใช่ไหมคะมันก็จะอัปเดตในนี้ด้วยแล้วสมมติว่าเราต้องการแชร์ลง โซเชียลนะคะเราแค่ทำการกดคัดลอกลิงก์นะคะหรือว่า กดแชร์ แคปหน้าจออะไรเงี้ยออกไปก็ได้เหมือนกันนะคะไม่ยากอันนี้ก็ต้องเราวิ่งก่อนเดินก่อนนะคะพวกนี้ก็ต้องทำให้เราวัดก่อนสุดท้ายมาดูอันนี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ทุกคนงงมากเพราะว่ารอบประจำเดือนเนี่ยเราจะใช้ตั้งในวันที่เราเนี่ยประจำเดือนมาวันนั้นๆนะคะสมมุติว่า วันนี้ครั้งสุดท้ายที่เรามีประจำเดือนใช่ไหมคะวันที่12เราก็ค่อยมาเปิดตรงนี้นะคะแล้วเราก็ตั้งเลยนะคะว่าระยะเวลามีประจำเดือนของเราเนี่ยกี่วันอันนี้มันดีมากนะคะสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยมีการเตรียมตัวในเวลาที่ประจำเดือนจะมาไม่มาเท่าไหร่นะคะเราจะได้รู้ว่าระยะเวลาปลอดภัยของเราการตกไข่ของเราเนี่ยคือมันเป็นช่วงไหนนะคะถ้าเกิดสมมุติว่าเราเนี่ยมีแพลนจะตั้งท้องนะคะเราก็อย่างน้อยอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยในการคำนวณได้นะคะเสร็จสุดท้ายเราก็มาเนี่ยค่ะตั้งความจำว่าเราเนี่ยจะเตือนความจำเอาไว้แบบสักกี่โมงกี่วันวันไหนดีล่วงหน้า2วันไหมหรือว่า จะ ตั้งแบบ สัก1อาทิตย์อะไรเงี้ยมันก็สามารถกดได้นะคะนี่ค่ะมันพอกดบันทึกมันก็จะบอกเลยค่ะว่าระยะเวลาปลอดภัยของเรานะคะก็จะเป็นช่วงนี่ค่ะสีดำก็คือที่ไม่มีวงกลมนะคะส่วนระยะเวลาตกไข่ของเรานะคะก็จะเป็นช่วงสีเหลืองแล้วก็เมนมาประจำเดือนมาสีชมพูอะไรแบบนี้ค่ะมันก็จะเอาไว้สำหรับการตั้งเตือนนะคะ ทีนี้ไอ้ตรงนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าเราเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้ให้เราเข้ามาตั้งตอนที่เรามีประจำเดือนนะคะ ครั้งสุดท้ายนะคะเรื่องของวันที่ตรงนี้แล้วเราก็ค่อยเข้ามากดบันทึกละกันนะคะตรงนี้ปิดไปก่อนนะคะถ้าเกิดใครยังไม่ได้มีประจำเดือนแล้วก็ ออกมาดูนะคะมีอะไรอีกนี่ค่ะก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้ส่วนมากในตัวแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะเอาไว้สำหรับการเชื่อมต่อข้อความเข้านะคะเวลาที่เราต้องการให้มีคนโทรเข้ามานะคะหรือเวลาที่เราเนี่ยต้องการให้มีไลน์แจ้งเตือนข้อความเด้งนะคะเราก็เข้ามาเชื่อมต่อแอปพลิเคชันอะไรแบบนี้แล้วก็ถ้าสมมติเราเนี่ยเปิดบลูทูธไว้ตลอดเวลาเราใช้นาฬิกาเปิดขึ้นมามันก็จะเชื่อมต่ออัตโนมัตินะคะลืมบอกว่าเมื่อกี้พอเราเชื่อมต่อแอปพลิเคชันเนี่ยไหมคะเวลาก็จะตั้งอัตโนมัติข้อความก็จะเข้าอัตโนมัติเลยแต่ก็อย่าลืมนะคะใครที่ เล่น LINE นะคะบางทีเราไม่ได้เปิดแจ้งเตือนในแอป LINE นะคะก็อย่าลืมเข้าไปเปิดด้วยนะคะทีนี้อีกอย่างหนึ่งแล้วเราต้องการเซลฟี่ล่ะสมมุติว่าเราจะเซลฟี่ใน โทรศัพท์แต่ว่าเราจะใช้ตัวนาฬิกาเนี่ยเอาเป็นตัวกดรีโมทได้ไหมทำได้ต้องบอกนะคะว่ารุ่นนี้ง่ายมากนี่ค่ะเข้าไปที่ตัวแอปพลิเคชันแล้วเข้ากดคำว่าถ่ายภาพนะคะแล้วก็สมมุติเราตั้งกล้องนะคะสมมุติเราตั้งกล้องไว้ตรงนู้นนะคะแล้วเราจะกดตรงนี้นะคะ กดได้เลยค่ะนี่ค่ะไม่ต้องยื่นมือยาวนะคะเราตั้งกล้องไว้ไกลๆก็ได้นะคะตั้งไว้ตรงนั้นนะคะไม่ต้องกดอะไรในมือถือนะคะมากดที่นาฬิกาโอ้โหมันเข้าอัลบั้มรูปส่วนตัวของเราได้เลยโดยที่คือไม่ต้องแบบวันใครถ่ายรูปให้อะค่ะก็คือถ่ายเองได้ตั้งกล้องถ่ายเองได้แบบเก๋ๆนะคะแล้วเราก็กดออกนะคะใช้แอปพลิเคชันในการช่วยหรือบางทีนะคะเราอะเผลอไปวางนาฬิกาไว้ตรงไหนนะคะบนโต๊ะทำงานที่แบบรกมากๆแล้วเราเนี่ยหาไม่เจอเราก็แค่เชื่อมต่ออยู่ใช่ไหมคะกดค้นหาอุปกรณ์ มันก็จะช่วยในการสั่น นี้นะคะให้เราหานาฬิกาของเราเนี่ยเจอง่ายขึ้นอันนี้ก็คือสั่นถือว่าแรงนะคะถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆสั่นดีมากนะคะโอเค ต่อมาแล้วถ้าเป็นเรื่องของการโทรเข้าโทรออกล่ะทำยังไง มาถึงการโทรเข้าโทรออกแล้ว เลื่อนหน้าจอลงมาแบบนี้ค่ะมันจะมีเมนูลัดอยู่นะคะที่เป็นรูปโทรศัพท์เปิดรูปโทรศัพท์แบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะให้ทุกคนอันนี้แจ้งเตือน IG นะคะอย่างนี้เลยหลังจากนั้นนะคะให้เราเชื่อมต่อนะคะในบลูทูธนะคะอีกตัวหนึ่งชื่อว่า MK BT นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวโทรนะคะ อันนี้ลูกค้าทักมานะคะ แล้วเราก็ทำการเชื่อมต่อนะคะกับตัว MKBT เพื่อที่จะเชื่อมต่อตัวโทรนี่ค่ะ นี่แบบนี้เลย จะสังเกตนะคะว่าตัวที่จะขึ้นก็คือจะมี 2 ตัวแบบนี้นะคะ เชื่อมต่อ BT กับ MK30 ตัวชื่อเครื่องนะคะ เพราะฉะนั้นต้องมี 2 ตัวนะคะ ถ้าไม่มี 2 ตัวนี้นะคะไม่การแจ้งเตือนหรือการโทรก็จะไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องขึ้น 2 ตัวนะคะทุกคน หลังจากนั้นเวลามีใครโทรเข้ามานะคะ เราก็จะกดรับสายได้ทันที ยกตัวอย่างสมมติเราจะโทรออกละกันนะคะเดี๋ยวลองโทรออกให้ดูไปที่เมนูก่อนเลยนะคะ ค้นหาเมนูที่ชื่อว่าโทรศัพท์มือถือละกันนะคะเนี่ยนะคะแล้วเราก็ดูซิว่าเรามีเซฟชื่อใครไว้ไหม สมมุติเราเซฟชื่อคนนี้เอาไว้แล้วเราต้องการโทรออกนะคะ กดได้เลยค่ะ นี่ค่ะ กดได้เลยแบบนี้ค่ะฮัลโหล1 2 3 4ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เสียงชัดมากเลยนะคะฮัลโหลทำอะไรอยู่คะ
ฮัลโหล ครับทานข้าวอยู่ครับผม
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะก็กดวางผ่านนาฬิกาแบบนี้ได้เลยค่ะทุกคนส่วนตัวมือถือก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรใดๆทั้งสิ้นได้นะคะ
ครับสวัสดีครับ
ถ้าเราเพิ่มรายชื่อไว้นะคะสมมุติมีคนโทรเข้ามาหาเราบ้าง นี่ค่ะ กดรับแบบนี้ได้เลยค่ะ ฮัลโหลค่ะ
ครับเดี๋ยวจะมีของเข้าไปส่งนะครับ
โอเคค่ะ วางสายได้เลยแบบนี้นะคะ ง่ายมากสำหรับคนที่ขับรถนะคะ หรือว่าจะเป็นสำหรับคนที่กำลังวิ่งอยู่บนลู่หรือกำลังวุ่นวายอยู่ที่ไม่ได้ถือโทรศัพท์ก็ใส่นาฬิกาแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ทีนี้มาดูปัญหาบ้างดีกว่าสิ่งที่เราจะเจอนะคะ เวลาที่เราเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เชื่อมต่อแบบนี้ แต่ทำไมไม่ถึงไม่ได้ โทรไม่ได้ ให้เราอย่าลืมเข้าไปที่การตั้งค่านะคะ ของโทรศัพท์ของใครของมันเลยนะคะ เผื่อว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ตั้งค่าให้เราเนี่ยรับสายผ่านอุปกรณ์อื่นได้หรือเปล่า หรือทำไมไลน์ไม่เข้า ก็ให้เราเข้าไปตัวนี้นะคะ การตั้งค่าของมือถือของเราเนี่ยเราต้องดูนะคะว่าเราเนี่ยอนุญาตนะคะ ให้เราเนี่ยสามารถรับสายบนอุปกรณ์อื่นไหม เช่นโทรบนอุปกรณ์อื่นได้ไหมเมื่ออยู่ในระยะใกล้อะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นให้เราเปิดนิดนึงนะคะ ให้เราเช็คแล้วเราเปิดหน่อยนะคะ หรือบางทีเป็นแบบว่าแอปพลิเคชันที่เราอยากให้เตือนแต่ทำไมมันไม่เตือน ก็ต้องสังเกตว่าในมือถือเราเปิดหรือเปล่า ถ้าเราไม่ได้เปิดนะคะ มันก็จะไม่เข้านาฬิกาถูกแล้ว เพราะฉะนั้นให้เรา recheck นะคะ เปิดนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างเป็นอันนี้นะคะ เราเปิดแจ้งเตือนแล้วหรือยังนะคะ เช็คให้หมด อาจจะเป็นในแอป LINE หรืออาจจะเป็นการแจ้งเตือนของโทรศัพท์นะคะ การแจ้งเตือนของโทรศัพท์ก็จะเนี่ยค่ะ ให้เราเช็คดูนะคะว่าเราเปิดไหม มาดูการแจ้งเตือนนะคะ เข้าที่การแจ้งเตือนสมมติไลน์ไม่ขึ้นใช่ไหมคะ มาเช็คก่อนนะคะว่าไลน์ของเราเนี่ย ทำไมไม่ขึ้นนี่นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวนี้มันจะมีการตั้งแบบนี้นะคะ ส่งทันทีหรือเปล่า เราให้เขาส่งทันทีไหมนะคะ หรือจะเป็น ให้เปิด แบบนี้หมดเลย ระหว่างหน้าจอล็อกเราตั้งเปิดหรือเปล่า ถ้าเราไม่ได้ตั้งเปิด มันก็จะไม่เข้าในนาฬิกา นาฬิกาก็คือสมาร์ทโฟนแบบย่อมๆ เพราะฉะนั้นตั้งเปิดด้วยนะคะ ห้ามลืม อันนี้เป็นการ เตือนนะคะสำหรับคนที่ทำไมไลน์ไม่ขึ้น เชื่อมต่อแล้วไม่ได้สักทีอะไรแบบนี้ก็ให้ recheck ก่อนแล้วค่อยตกใจนะคะสำหรับการเชื่อมต่อนะคะ รุ่นนี้ก็ประมาณนี้ที่สำคัญนะคะ แนะนำอย่าเอาไปโดนน้ำให้เลี่ยงน้ำเลี่ยงความร้อนนะคะ โดนน้ำได้ไหมรุ่นนี้จริงๆทุกรุ่นนะคะ ไม่ใช่แค่รุ่นนี้โดนน้ำไม่ได้ เพราะอะไรคะเพราะว่าตัวความชื้นเนี่ยมันจะทำให้ตัวลำโพงนะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยเสียง่ายเสียไวถามว่ามัน กันน้ำไหมก็ต้องบอกว่าแค่ละอองค่ะละอองฝุ่นละอองฝนละอองเหงื่อใครที่รู้ตัวว่าไปโดนน้ำมารีบเช็ดออกด่วนๆนะคะ ความชื้นจะได้ไม่เข้าเครื่อง แล้วก็หน้าจอจะได้สวยคมชัดแบบนี้ตลอดไปนะคะ ถ้าสนใจเป็นรุ่นว่ายน้ำลงน้ำได้ แนะนำซื้อรุ่นว่ายน้ำได้ดีกว่าค่ะ อันนั้นน่าจะตอบโจทย์มากกว่า แต่รุ่นนี้นะคะ ให้ใช้งานแบบแทนมือถือได้ชั่วคราวสะดวกสะดวกแล้วก็สวยงามดีกว่านะคะ ก็แนะนำให้ทุกคนใช้แบบระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะ ในเรื่องตรงนี้แค่นั้นนะคะ ส่วนเรื่องอื่นก็ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ